แนะนำหนังสือเสริมพัฒนาการให้ลูกนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่0เดือนแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยเสริมทักษะเรื่องการมองเห็นการสัมผัสแล้วก็ความรู้สึกกับเล่มนี้ค่ะ ABC ABC เล่มนี้บอกเลยนะไม่เหมือนเล่มอื่น เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเขาจะมีแน่นอนว่า alphabet ที่สอนตั้งแต่ A ถึง Z ให้ลูกได้เรียนรู้ รวมไปถึงทักษะการมองเห็นหรือพัฒนาการมองเห็นสำคัญกับเด็กมากๆ ซึ่งเขาแนะนำนะว่าจริงๆเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่เริ่มเป็น baby 0เดือนก็ใช้ได้เลย การมองเห็นเนี่ยเขาจะเริ่มจากสีสันต่างๆ ซึ่งแต่ละหน้าสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ที่ฝ้ายชอบคือ A is for apple ก็จะมีทั้งสีเขียว มีทั้งสีแดง ซึ่งฝึกเรื่องการมองเห็นสอนให้รู้จักสีต่างๆ การสัมผัสหรือว่า touch เนี่ยเขาจะมี texture ของรูปแต่ละรูปที่ไม่เหมือนกันเนี่ยพื้นผิวที่มันขรุขระมั่ง ที่มันลื่นๆมั่งก็จะสลับกันไป เด็กๆ ก็จะได้จับว่าเฮ้ยพื้นผิวแต่ละรูปแบบมันไม่เหมือนกัน รวมไปถึงความรู้สึกก็มาจากการเห็นรูปภาพต่างๆ เด็กๆ ก็จะได้ฝึกจินตนาการว่า เอ้ย อันนี้นะมันเป็นผีเสื้อ แต่เป็นผีเสื้อที่ไม่ได้ถูกการวาดลายเส้นที่เป็นลายเส้นจริง ๆ แต่มันมาจากการที่เหมือนเราทาสีที่มือแล้วไปแปะเอา กลายเป็นปีกผีเสื้อ หรืออันนี้เป็นรูปกวางก็มาจากมือนี่แหละ สามารถทำเป็นตัวกวางได้นะซึ่งคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าจะสนุกมากๆ ในการสอนและก็เล่าแล้วก็ที่สำคัญจะทำให้ ABC ในการสอนลูกไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ